ส่งบางแก้วจะไปประชุมค่ะกำลังแต่งตัวหล่อ กำลังหล่อหล่อ
วันนี้ไปประชุมนะครับ
หล่อมากๆไปประชุมอะไรอะไป
ที่ ศาลากลางจังหวัดครับ ประชุมเกี่ยวกับ หลายๆเรื่องนะครับ
หลายเรื่องมันจะจำได้ไหมเนี่ยหลายเรื่อง <laughs> จำได้เรื่องเดียวก็พอ ต้องจำเยอะนะ
โอเคนะครับ
เปิดประตูไปหอมกล้วยไม้ก็ได้นะ
อืม โอ้กล้วยไม้สวย
หอม
ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะที่ จบชีวิตลงก่อนวัยอันควรเนื่องจากว่าถูกหลอกให้โอนเงิน
เดี๋ยวนะคะ ยัง
หอม
ล่าสุดก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันเงินหายหมดทั้งบัญชีเลยวันนี้เรามาย้ำเตือนข้อมูลให้อีกครั้งหนึ่งนะคะจากท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมรายการขอต้อนรับท่านพันตำรวจเอก
หอมหอมหอมแรงมากกลิ่นแรงเลยแหละ เดี๋ยวค่ะ หล่อๆนะคะหล่อๆนะคะ